สวัสดีครับกลับมาพบกับผมณชาติในช่วงสบัดมุกกระตุกต่อมหายามบ่ายๆแบบนี้นะครับเพราะเราอยากเห็นคนไทยยิ้มได้ครับสมมุตินะครับหากคุณผู้ชมท่านผู้ชายเราเนี่ยครับไปเจอสาวๆสวยๆถูกอกถูกใจจะทำอย่างไรพักไว้ก่อนนะครับคิดไว้ในใจก่อนครับไปดูคลิปนี้กันก่อนครับ
สาวสวยจังเลย สาวสวยจังเลย
สาวที่ไหนสวย
ฮันแน่ไอ้หนูเห็นสาวสวยๆไม่ได้เลยนะเรารีบตรงเข้าไปหาทันที
ไปไหนมานี่
แบบนี้ไม่ได้เจ้าชู้หรอกครับแค่เป็นคนแพ้คนสวย
ไปหาสาว
สาวสวยจังสาวสวยจัง
โอ้โหณชาติยกนิ้วให้ใจกล้าจริงๆเดินเข้าใส่แบบไม่เกรงใจอะไรเลยคลิปต่อไปเป็นเรื่องราวสีสันในช่วงโควิด สิบเก้า เด็กเรียนออนไลน์ เมื่อปล่อยให้เด็กๆเขาเรียนออนไลน์ตามลำพัง ไอ้หนูแต่งตัวเป็นทันจิโร่ตัวเอกในเรื่องดาบพิฆาตอสูรเสียด้วยแม้แถมใส่หน้ากากแบบอิโนสุเกะไม่รู้นะชาติออกเสียงสำเนียงถูกต้องหรือเปล่าแต่เดี๋ยวก่อนจะวิ่งไปไหนล่ะครับกลับมาเรียน ขาดดาบนี่เองฮ่าฮ่างานนี้เรียกได้ว่าครบเครื่องและเรียนได้ถ้าหาดาบไม่เจอน้องจะมานั่งเรียนได้ไหมครับนี่ ถ้าใส่แล้วเรียนสนุกลุกนั่งสบายมีสีสันดีใส่เถอะครับณชาติชอบดูแล้วถ้าไม่หาไปหาหมอสวัสดีครับ
โอ้โห แหมจะเรียนออนไลน์ทั้งทีนะต้องแต่งองค์ทรงเครื่องให้ครบหน่อย
ใช่
นะเพื่อความบันเทิง
เนาะอ่ะเป็นความสุขของน้องๆอ่ะถ้าเรียนดีแล้วยังไงซะแต่งยังไงก็ไม่ว่าหรอกอ่ะ
ใช่แล้วค่ะ